สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายวิชาเคมีหนึ่งสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะคะ ในสองตอนแรกนะคะ ครูได้พานักเรียนไปรู้จักเกี่ยวกับอนุภาคในอะตอมนะคะ ว่าในอะตอมนั้นมีอนุภาคอะไรบ้าง และไปดูในส่วนของการหาจำนวนโปรตอนนิวตรอนและอิเล็กตรอนที่อยู่ในนิวเคลียสมาแล้วนะคะสำหรับครั้งนี้ครูจะพานักเรียนไปเรียนเกี่ยวกับไอโซโทปค่ะ ไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ
ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าไอโซโทป ไอโซโทปคืออะไรนะคะ ไอโซโทปก็คืออะตอมของธาตุชนิดเดียวกัน ย้ำนะคะว่าต้องเป็นธาตุชนิดเดียวกัน นะ มันจะมีเลขอะตอมนะคะ ก็คือจำนวนโปรตอนนั่นเองนะคะ เป็นไงคะ เท่ากัน แต่จะมีเลขมวลที่อยู่ข้างบนตัวเลขมากนั่นเองนะคะ ต่างกัน ซึ่งก็คือค่านิวตรอนต่างกันนะคะ อย่างเช่นครูขอยกตัวอย่างคาร์บอน C ตัวนี้คือสัญลักษณ์ของธาตุคาร์บอน คาร์บอนนะคะ คาร์บอนสองตัวนี้เห็นไหมคะ ตัวเลขน้อยที่อยู่ด้านล่างคือเลขอะตอม เลขอะตอมมีค่าเท่ากับหก เท่ากันเลย โอเคไหมคะ เป็นธาตุชนิดเดียวกันนะ แล้วด้านล่างก็เป็นไงคะ เป็นเลขอะตอมที่มีค่าเท่ากัน ส่วนด้านบนตัวเลขที่มากเห็นไหมคะ เลขมวล เลขมวลมันไม่เท่ากันค่ะ เห็นไหมคะ ตัวแรกจะมีค่าเท่ากับสิบหก ตัวที่สองจะมีค่าเท่ากับสิบสาม จากตรงนี้เราสามารถหาอนุภาคจำนวนอะตอมได้ว่าโปรตอนมีค่าเท่ากับหก ถูกต้องไหมคะ เพราะตัวเลขอะตอมนั้นเป็นตัวเลขที่แสดงจำนวนโปรตอนนะ ดังนั้นโปรตอนมีค่าเท่ากับหก เอ๊ะ อิเล็กตรอนเท่ากับเท่าไหร่ สังเกตว่าคาร์บอนมันเป็นกลางทางไฟฟ้า มันไม่มีประจุแสดงความเป็นบวกเป็นลบ ดังนั้นโปรตอนจะเท่ากับอิเล็กตรอนทันที ก็คือเท่ากับหกค่ะ โปรตอนหก อิเล็กตรอนหก อ่า และนิวตรอนล่ะคะ อ้าว มาดูซิการหานิวตรอนครูบอกแล้วทริคง่ายๆก็คือนำตัวเลขมากมาลบด้วยตัวเลขน้อย ถูกต้องไหมคะ ตัวเลขมากในที่นี้คือ สิบหก ตัวเลขน้อยคือหก ดังนั้นตัวแรกนะคะ นิวตรอนเท่ากับ สิบหก ลบหก ดังนั้นนิวตรอนของคาร์บอนตัวแรกเท่ากับ สิบ ค่ะ ดูตัวที่สองนะคะ คาร์บอนตัวที่สอง ตัวเลขมากคือ สิบสาม ตัวเลขน้อยคือ หก ดังนั้นนิวตรอนเท่ากับ สิบสาม ลบหก ดังนั้นมีค่าเท่ากับ เจ็ด เห็นไหมคะ จะเห็นว่าจำนวนนิวตรอนของธาตุชนิดนี้ไม่เท่ากัน ดังนั้นในกรณีที่เป็นธาตุชนิดเดียวกัน มีเลขอะตอมตัวเลขน้อยนะ เท่ากัน แต่เลขมวลต่างกัน แบบนี้เขาเรียกว่าไอโซโทป เรียบร้อยแล้วจ้า ค่ะมาดูกันที่แบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวข้อแรกครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะอ่ามาดูข้อที่หนึ่งโจทย์บอกว่าจงเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์โอเคนะ สัญลักษณ์นิวเคลียร์ก็คือสัญลักษณ์ของธาตุนะคะ ที่มีธาตุนะ และก็มีเลขมวลเลขอะตอม เลขมวลคือเลขมาก เลขอะตอมคือตัวเลขน้อย โอเคนะคะอ่าของไอโซโทป โอ้ มีคำว่าไอโซโทปด้วยเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้นี่เอง ไอโซโทปคือธาตุชนิดเดียวกัน โอเคนะ ธาตุชนิดเดียวกัน มีจำนวนโปรตอนเป็นไงคะ เท่ากัน แต่จำนวนนิวตรอนเป็นไง ต่างกันค่ะ ก็คือสังเกตได้จากเลขอะตอมมันจะเป็นไง เท่ากันทุกตัวเลย แต่เลขมวลเป็นไงคะ ต่างกัน นี่คือความหมายของคำว่าไอโซโทปนะคะอ่ามาดูเขาบอกว่าเป็นธาตุของอะไร ธาตุของ X อ่าดังนั้นสัญลักษณ์ของธาตุในที่นี้ครูให้เป็น X นะคะ ซึ่งมี เก้า อิเล็กตรอนอ่าบอกจำนวนอิเล็กตรอนมา ดังนั้นทำให้เราทราบเบื้องต้นได้ว่าจำนวนอิเล็กตรอนมันสามารถทำให้เราหาค่าอนุภาคตัวอื่นได้ ซึ่งก็คืออนุภาคของโปรตอนนะคะอ่าเขาบอกว่ามี เก้า อิเล็กตรอน และมีนิวตรอนเท่ากับ เก้า สิบ และ สิบเอ็ด ตามลำดับ เอ๊ะจำนวนนิวตรอนมี สาม จำนวน แสดงว่าต้องมีสัญไอโซโทปกี่ตัวคะ มีกี่ตัวคะ ถ้ามี สาม จำนวนนะ ถ้ามีจำนวนนิวตรอนเนี่ยเป็นตัวเลขที่เขาใบ้เรามาว่ามันมี เก้า นะ มันมีนิวตรอน นิวตรอนตัวแรกเนี่ยมันมี เก้า นะ นิวตรอนของตัวที่หนึ่งเนี่ยมันมี สิบ นะ และนิวตรอนตัวที่สามมี สิบเอ็ด แสดงว่าเขาใบ้เรามาไกลๆนะคะว่าทำให้เราทราบว่ามันมีไอโซโทป สาม ตัว โอเคนะคะ สาม ตัวดังนั้นครูให้เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม โอเค ดูจากจุดนะคะ มีไอโซโทป สาม ตัวนะคะ ทีนี้เขาบอกจำนวนอิเล็กตรอนมานะคะ เขาบอกจำนวนอิเล็กตรอนมา เรารู้แล้วว่าถ้าเป็นกลางทางไฟฟ้า เป็นกลางทางไฟฟ้าจำนวนอิเล็กตรอนมันจะเท่ากับจำนวนโปรตอน ดังนั้นเรารู้อิเล็กตรอนเท่ากับ เก้า ดังนั้นโปรตอนก็รู้โดยทันทีก็คือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เก้า นั่นเอง ดังนั้นตัวเลขที่เป็นตัวเลขจำนวนแสดงโปรตอนนั้นคือตัวเลขของเลขอะตอม ฉะนั้นครูใส่เลข เก้า ห้อยด้านล่างทุกตัวเลย เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เห็นไหมคะ x จะมีตัวเลข เก้า อยู่ด้านล่าง นี่คือเหตุผลนะ อ่ะ ต่อไปมาดูด้านบนตัวเลขที่อยู่ข้างบนที่แสดงจำนวนส่วนที่เป็นเลขมวล เลขมวลนั้นเป็นตำแหน่งของ อะไรคะที่อยู่ตรงกลางนิวเคลียสซึ่งเป็นที่อยู่ใจกลางของโปรตอนบวกกับนิวตรอนดังนั้นเรารู้ว่ามันเป็นประจุที่เป็นกลางทางไฟฟ้าจำนวนโปรตอนกับอิเล็กตรอนมันจะเท่ากันแล้วรู้ว่าอิเล็กตรอนของแต่ละตัวเอ่อโปรตอนของแต่ละตัวนั้นเป็นเก้าดังนั้นเราก็เอาโปรตอนเป็นเก้านั้นมาบวกกับจำนวนนิวตรอนที่ไม่เท่ากันแต่ละตัวตัวแรกก็จะกลายเป็นโปรตอนเก้าบวกกับนิวตรอนเท่าไหร่คะเก้าใช่ไหมคะซึ่งมีค่าเท่ากับสิบแปด X ตัวที่สองเห็นไหมคะจำนวนโปรตอนเท่ากับเก้าเหมือนกันถูกต้องไหมอ่าบวกกับจำนวนนิวตรอนค่าที่สองคือสิบดังนั้นสิบบวกเก้าก็กลายเป็นสิบเก้าและตัวที่สามโปรตอนเป็นเก้าเหมือนกันนะคะแต่เราจะบวกกับจำนวนนิวตรอนคือสิบเอ็ดดังนั้นเก้าบวกสิบเอ็ดเท่ากับยี่สิบจ้า อันนี้ก็จบแล้วนะคะในส่วนของข้อหนึ่งนะคะไอโซโทปจำนวนสามค่านะคะซึ่งเป็นธาตุ X นะคะโอเคเดี๋ยวให้หนูลองทำแบบฝึกหัดข้อสอง สาม สี่ และก็ห้านะคะเดี๋ยวเราค่อยมาฟังเฉลยกันในคาบถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ